บทนี้ก็เป็นบทที่หกนะครับ เราจะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับ Pan Crop กันนะครับ ว่า Pan Crop มันเป็นยังไงนะครับ Pan Crop นะครับ มันเป็น ไอตัวที่ใช้ในการ ขยายภาพหรือย่อภาพนะครับ หรือใช้ในการตัดภาพก็ได้นะครับ อันนะครับ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ปึ๊บ สังเกตดูนะครับ ครูลากภาพนี้ลงมานะครับ ลากภาพลงมาที่ ไทม์ไลน์นะครับ ปึ๊บ ให้นักเรียนสังเกตดูนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ปึ๊บ อ่า มันก็จะมี แท็กขึ้นมานะครับ แท็กนี้ คือแท็กอะไรครับ คือแท็กวิดีโอนะครับ วิดีโอมันจะเก็บ แท็กของภาพและก็วิดีโอไว้นะครับ อ่า ทีนี้ครูได้ ภาพขึ้นมาแล้วหนึ่งภาพนะครับ ที่อยู่บนแท็กนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับ ครูก็ลากลงมาอีก อีกหนึ่งภาพนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ตอนนี้ครูได้ สองภาพแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ เดี๋ยว ครู ขอ รีวิวให้ดูนะครับ สังเกตรีวิวทางด้านขวานะครับ อ่า มันก็จะเห็นเฉพาะภาพเดียวใช่ไหมครับ มันจะเห็นภาพเดียวเท่านั้นนะครับ อ่า วิธีนี้ก็คือ เราจะมาเริ่มทำการ Pan Crop กันแล้วนะครับ อ่า สังเกตดูนะครับ Pan Crop มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือสัญลักษณ์ตัว Pan Crop นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ปุ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ นะครับ การ Pan Crop นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตัวที่ช่วยในการ ซูมขยาย นะครับ ใช้ลูกกลิ้งนะครับ หมุนได้นะครับ หมุนย่อให้มันเล็กลงได้นะครับ เพื่อสะดวกในการย่อนะครับ ใช้ลูกกลิ้งหมุนได้นะครับ อ่า จากนั้นนะครับ ครูนะครับ ปุ๊บ ทำไมนะครับ ปุ๊บ อ่า สังเกตครูนะครับ ครู ใช้เมาส์นะครับ ชี้ ตรงนี้นะครับ ชี้ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แล้วครูก็ลากนะครับ ลากปึ๊บ ลากออกข้างนอกนะครับ อ่าพอครูลากออกนอกนะครับ อ่าตอนนี้ครูลากออกข้างนอกแล้วนะครับ ปุ๊บมันก็จะเล็กลงใช่ไหมครับเล็กลงสังเกต ที่รีวิวนะครับมันจะเล็กลงนะครับ ครูเอาเข้านะครับมันก็จะใหญ่ขึ้น นะครับ อ่านะครับ มันแล้วก็มันจะทำให้เราเห็นภาพ ในส่วนของแท็กข้างล่างนะครับแท็กข้างล่าง อ่าทีนี้ครูก็เลื่อนไว้ข้างบนนะครับ อ่าจากนั้นนะครับ ดูทางด้านซ้ายนะครับ มันจะมี เมนูให้เราเลือกนะครับมันเป็นจะเป็นปุ่มกำหนดทิศทางของ ของไอ วัตถุข้างในนะครับเดี๋ยวครู คลิกตรงนี้นะครับมันก็จะสามารถเลื่อนไปทิศทางไหนก็ได้นะครับ ได้อิสระ นี่ครูคลิกใหม่คลิกเป็นอันนี้ปุ๊บ มันก็จะเลื่อนได้เฉพาะทางซ้ายนะครับมันก็จะกำหนดทิศทางให้เรานะครับ ปุ่มเสียปุ่มนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่านะครับ จากนั้นครูก็ย่อเล็กลงนะครับ อ่าจากนั้น อีกภาพหนึ่งนะครับอีกภาพหนึ่ง เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนย่อนะครับ อีกภาพหนึ่งนะครับ กดเข้าที่เดิม ปุ๊บ หมุนเพื่อให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ หมุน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  ย่อย่อนะครับ แล้วก็เลื่อนให้มันง่ายหน่อยสามารถเลื่อนได้นะครับ อ่าทีนี้เราก็ได้ ภาพ แล้วนะครับที่เป็นอยู่สองภาพซ้อนๆกันนะครับ อ่าเราก็จะได้แบบนี้นะครับ